ครับมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อครับผมมื้อนี้ได้ผัดกะเพราหมูกับ ไข่ดาวครับผม ร้านประจำครับมากินตลอดเลยครับผม ใส่กันเลยครับผม อันนี้แซ่บครับ ครัวนภานะครับผมที่ บ้านหนองหินครับ มาส่งของยามใดผมก็แวะกินตลอดครับจำครับ มาครับพี่น้องมา ครับคลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเนาะ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องไพรินทร์789ครับ มื้อนี้มาฝากท้องกับครัวคุณแม่นภา แซ่บหลาย ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ